ในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของมาโน่ โพลกิ้งกันหน่อยดีกว่านะคะ
ครับ
ก็มีทั้งเขาเรียกอะไรกระแสทั้งแบบ in ทั้งเอาอะไรก็ว่าไปแต่มาดูในตัวเลขดีกว่า น่าสนใจ
Stat หลังจากที่คุม รายการ Kings Cup นะครับแล้วเล่นดีแต่พอไม่มี
ค่ะ
trophy มันก็เลยมีกระแสบอกว่าทางฝั่งของทีมชาติไทยควรจะเปลี่ยนโค้ชหรือไม่ด้วยความที่อิชิอิเข้ามามีบทบาทตอนที่ทั้งมาดามแป้งคุณเนวินคุยกันนะครับทีนี้ฮะมันมีสถิติออกมานะครับว่า ตัวเลขของเขานะครับหมายถึงมาโน่นะครับในการคุมทีมนะฮะชนะ เร็วกว่าเกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็คือโค้ชซิโก้นะครับโดยใช้เวลาเพียงแค่32เกมชนะ20นัดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมัน
อ๋อ
62.5 ซึ่งพี่ซิโก้ตอนนั้นใช้ไป37แมตช์
อืม ค่ะ
ซึ่งณนาทีนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าซิโก้ fever เนี่ยโอ้โหเราอยู่ในช่วงเฟื่องฟูมากแต่พอมันมาเปรียบเทียบเป็นตัวเลข
อืม
มาโน่ใช้แมตช์น้อยกว่า5แมตช์นะ
ค่ะ
ในการเก็บชัยชนะเพราะฉะนั้นนี่เขาดีกว่านะครับ
โดยสถิติตัวเลขนะคะ
ถ้าเรามองที่ตัวเลขหรือว่าจะบอกทัวร์นาเมนต์ชนกันเอา AFF เหมือนกันนะแค่เปลี่ยนชื่อสปอนเซอร์นะ
อื ม ค่ะ
ถือว่าทีนี้อันดับ3เป็นรายวัฒน์
เออ
อันนี้18นัดชนะ8น้อยนะครับแต่ตอนนั้นคัดบอลโลกนะครับแล้วก็มีศิริศักดิ์ยอดญาไทย
ค่ะ อืม
นะครับอันนั้น 28.57 แล้วก็นิชิโนะโอ้โหนิชิโนะนี่12นัดเนี่ย
ค่ะ
ชนะ2แล้วก็เปลี่ยนโค้ชนะครับเพราะฉะนั้นนี่อันนี้เป็น
ใช่
ถือว่าเป็นแฟ้มที่เอาไปยื่นได้นะว่า
อืม
ผมไม่ธรรมดานะ
โดยสถิติดีกว่านะ
แล้ว
ก็ตามที่มาดามแป้งบอกว่าก็ไม่มีการยังให้มาโน่คุมทีมต่อก็
ใช่แล้วอย่าง Kings Cup อ่ะถ้าคุณดูบอล Kings Cup มานานนะดีแล้วที่เราเลือกพวกอิรักเลบานอน
ใช
มาเล่น
่ แข็งแข็ง ของแสลงแล้วนะตะวันออกกลางเนี่ย
ดีแล้วที่ไม่ต้องเจออินเดีย แล้วคุณไปเลือกอาเซียนมาเพื่ออะไรอ่ะไม่ได้ประโยชน์เลย
ใช่